I'm a good student.
I'm a good student.
มาดูคำถามข้อนี้กันนะคะ Dear อาจารย์อดัมค่ะ
โอ้หวานซึ้งนะครับ
หวานซึ้งเติมขาเข้าไปให้ด้วยค่ะ Dear อาจารย์อดัมค่ะ
โอ้ โอ้ yeah.
ตัวเลข 2384 ค่ะ คุณผู้ชมถามมาว่าจะสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ยังไง 2384 ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อได้นะครับ ถ้าสมมุติเป็น 2300 นะฮะ ก็คือ 2,300 นะครับ
ค่ะ
84 นะฮะ 84 หรือจะอ่านว่า 2384 บางคนตัด and ออกไปได้นะครับ
เราเรียนมาอย่างนี้ ค่ะ
เป็น 2384 เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวอังกฤษส่วนใหญ่เขาจะเติม
ค่ะ
and เสมอนะครับ เป็น and 84 แต่ว่าพูดได้เหมือนกันว่า
four
2300 แต่ถ้าเป็น 2,000 ถ้วนนะแบบว่า
ค่ะ
2,000 เราไม่ได้บอกว่า 2000 นะฮะ หรือถ้าขึ้นไปที่ 3,000 นะฮะ ถ้า 3,000 ถ้วนนะฮะ
ค่ะ
3,000 3001 3002 แต่พอเป็น 3,100 นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
3100 ได้นะครับ กลับไปที่ 11 นะฮะ12 นะครับถ้าบอกว่า
ค่ะ
12 ร้อยนะฮะ ก็คือ
1200โอเค
อันนี้คือแปลจากอังกฤษนะถ้าเป็น 1,200 1,100 ก็เป็น
1200ค่ะ
1100 ได้หรือเป็น1100
อือฮึ
ถ้าเป็น
ค่ะ
1200 ก็พูดได้เหมือนกันว่า 1200
อืม
1300 หรือ
40
1000 1300
อ๋อโอเคได้สองแบบ
1400 1400 แล้วก็
ค่ะ
ว่ากันไป แต่ว่าถ้าสมมุติเป็น 1,000 ถ้วน 2,000 ถ้วน 3,000 ถ้วน ก็จะอ่านแบบว่า 1,000
อือฮึ
2,000 3,000 4,000 ใช่
แล้วหากเป็นตัวเลขห้องแบบ2384สามารถที่จะพูดว่า 2384 ได้ไหมคะ
ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเลขห้องได้หมดนะครับ แต่ว่า
ค่ะอ๋อแล้วแต่เลย
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นปีอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นปี 2015 นะครับ
ค่ะ
อ่านได้ 2 แบบก็คือ 2015 อ่าน
อืม
2 หมายเลขนะฮะ 2 ตัวเลขก็คือ 20 20 แล้วก็ 15 20 15 ก็คือ
15
2015 นะฮะ
ค่ะ
2015 It is 2015 right now หรือจะบอกว่า it's 2015 ได้ แต่ถ้าเป็นก่อน 2000 นะอันนี้คือคริสต์ศักราชนะฮะ
ค่ะ
ก่อน 2000 ก็จะเป็น 19 สมมติ
อือฮึ
1999 นะครับ ไม่ได้อ่านว่า 1999 ฝรั่งงงแน่นะฮะ
999
แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
1999 ได้ แต่ถ้าเป็นปีไม่ได้อ่านว่า 1999 เราจะอ่านเป็น
99
2 ตัวเลขแยกกันครับ 1999 1988 หรือ
ค่ะ
I was born in 1965 Just kidding.
หืม
1985 นะ
อา อาจารย์คะแล้วถ้าขึ้นไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อ อันนี้ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า10,000นะฮะ ก็คือ 10,000นะฮะ10,000คือ 10,000 ใช่ไหมครับถ้าฟังฝรั่งพูดเลขเป็นไทยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ถ้าเขามาเรียนไทยใหม่ๆ เขาจะพูดว่า 10,000 12,000 อะไรเงี้ย ก็จะพูดอย่างนี้เพราะว่า
ค่ะ คนไทยก็จะงง
ใช่ เขาจะคิดอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษเป็น 10,000 11,000 12,000 ไปจนถึง 100,000 ก็จะกลายเป็น
ค่ะ
100,000 นะฮะ
อืม
200,000 200,000 เอาเลขยาวนะฮะ เดี๋ยวอดัมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็
โอเคโอเค
ซูชิงต้องใช้ไหวพริบในการแปลเป็นไทยนะ
โอ้โห
โอ้
ยากเลยอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เอาลองดูลองดู
โอเคโอเค 234,384
ดิฉันลืมไปตั้งแต่หน่วยที่หลักที่สองแล้วอะค่ะ
อดัมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เพราะว่าแกล้งแบบว่านึกขึ้นมาเอง <laughs> ให้ยากเข้าไว้ก่อน
อ๋อเอาใหม่เอาเปลี่ยนตัวเลขก็ได้ฮะ
อ่า
Here we go.
เอาแบบเอาตัวเลขท้วนๆไม่ได้เหรอคะจะได้ง่ายๆโอเคเอายากๆเอายากๆ
อ๋อโอเค ไม่ ง่ายเกินไปฮะ Here we go. Here we go. Are you ready?
โอเคโอเค
Okay.
โอ้
Oh, fake, fake หลอกหลอก
ย
Okay, here we go. 385,500.
385 385,500เอ้
Yes.
ยเย
Oh สุดยอดนะฮะ
้
แต่ถ้าบอกว่าอะไรฮะ500,000เป็นพูดว่า five แสน
ไม่ได้
หรือไม่ได้นะฮะ ต้องเป็น
อันไหนง่ายกว่ากันคะระหว่างวิธีการพูดตัวเลขของไทยกับของอังกฤษอาจารย์อดัมเรียนทั้งสองภาษาอะไรง่ายกว่ากันคะ
สำหรับผมก็ต้องเป็นอังกฤษเพราะว่าผมเรียนมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่า
เอาแบบล้างความรู้เดิมที่มีมาแล้วคิดว่าถ้าเรามีตัวเลขที่เรียกหน่วยแบบนี้พันหมื่นแสนมันไม่ง่ายกว่าหรอคะอาจารย์อดัม
โอ้ก็
ไม่ต้องคำนวณเลยในหัว
จริงๆ ก็มีคนเถียงเหมือนกันว่านี่คือเหตุผลที่ชาวจีน ชาวเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี ที่นับเลขแบบนี้จะเก่งคณิตศาสตร์มากกว่าฝรั่งอีกนะ
ค่ะ อ๋อเป็นภาพเหมารวมนี่นา
ไม่ได้อยากเหมารวมแต่ว่าเขาคิดอย่างนี้นะจริง
<laughs> stereotype อ่า
ๆ
อ่าค่ะ
ดังนั้นอาจจะต้องยอมแพ้ในเรื่องการนับเลขของคนไทยนะฮะ Very good,
ค่ะ ดีแล้ว ค่ะ
very good. โอเค
<laughs> คุณผู้ชมก็ได้ทราบวิธีการที่จะนับเลขพูดถึงตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนหรือว่าเป็นลำดับต่างๆเป็นภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องไปแล้วค่ะ
หรืออาจจะใช้ในกรณีที่แปลว่า ทางซ้ายทางขวาก็ได้ I walked to the left.
ค่ะ อ่าฮะ
I walked
to the left to the left
to the right, to the right, to the right, to the left, to the left.
to the right to the right <laughs>
อย่าลืมนะครับคำว่า left มี for มีทอ Oh yeah นะฮะฟินเวอร์นะครับ Oh yeah, left นะฮะ left โอเคก็ walk to the left, run to the right, dance to the left.